กุ้งคุณกุ้งมีปัญหาสะเก็ดเงินขึ้นขึ้นบริเวณหน้า
ใช่ค่ะ
ตรงตรงไหนฮะ
ช่วงช่วงเนี้ยค่ะ ช่วงหน้าเลยค่ะ
หน้าผากเลย
หน้าทั้งหน้าเลยค่ะใช่ค่ะ
ทั้งหน้าเลยเหรอฮะ
แล้วลำคอ แล้วก็ต้นคอ
อ๋อฮะมันขึ้นรุนแรงยังไงฮะมันขึ้นเป็นเป็น เป็นจังหวะหรือว่ามี
เป็นผื่นนะคะ แล้วก็ มันแห้งจะเป็นสะเก็ดอะค่ะ
ครับ
ขาว
ไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่า
ๆ เป็นผิวหนังอักเสบค่ะ
ผิวหนังอักเสบ
ใช่
เอออาจารย์ครับสะเก็ดเงินกับผิวหนังอักเสบนี่มันใช้คำเรียกอันเดียวกันไหมฮะ
เอ่อหมออาจจะมองมองดูแค่นั้นนะคะ
อืม
อาจจะยังไม่ได้ตรวจอะไรหลายอย่างที่จะใช้พิจารณาว่าเป็นอะไรกันแน่
อืมอืม
เพราะว่าถ้าขึ้นแถวไรผมนี่เซบเดิมก็เป็น หรือเป็นเป็นผื่นไขมันอักเสบอะนะคะ
ครับ
หรือบางคนก็เรียกผิวหนังอักเสบค่ะ
ก็เรียก อ่าฮะแล้วแล้วมีความผิดปกติด้านอื่นไหมฮะ
ก็เนี่ยมันก็จะเป็นแบบถ้าไปหาหมอก็มียามาทานใช่ไหมคะ ก็จะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะยุบลง
สามปีที่ผ่านมาคือหมอบอกเป็นผิวหนังอักเสบ
แล้วก็พอมารู้พอมาเอ่อพอหลังๆนี่ก็มาตรวจอีกทีใช่ไหมคะ ก็เป็นสะเก็ดเงินเนี่ยค่ะ
ครับ อ๋อคุณหมอท่านอื่นก็บอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ใช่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 ค่ะ
แล้วรักษายังไงฮะ
ก็ พอดีมาดูรายการเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะตอนนั้นก็คือคุณหมอรักษาให้วิธีการรักษาก็คือ
รายการ ใช่ก็ต้องต้องกินต้องทาอย่างนี้ตลอดนะคะ
ก็ให้กินยาทายากินยาทายา
ใช่ เพราะมันไม่มีวิธีรักษาค่ะ ไม่มียารักษา
แล้วแล้วไปรู้ได้ไงว่ามันคือสเตียรอยด์
ก็คุณหมอก็บอกตรงๆอะค่ะ
อ๋อก็อ่ะเสร็จแล้วก็คือมารู้จักกับบิม
ใช่ ใช่รายการเนี้ยค่ะพอเปิดทีวีดูพอดีแล้วก็เออก็เลยโทรมา โทรมาถามรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เลยก็แบบสั่ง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 จากพี่เขาที่ที่ในรายการเนี้ย
ครับครับ
ที่เขาออกรายการนะ
อืมอืมอืม
มันโชว์เบอร์ใช่ไหมคะก็เลย
อืมอืมอืม
โทรไปแล้วก็สั่งมาทานนะคะ
ทำไมถึงเชื่อว่าจะช่วยได้
ก็มันไม่มีวิธีอื่นแล้วไงคะไม่รู้จะทำยังไงแบบไปหาหมอ
เคยไปลองยังฮะลองวิธีอื่นยังฮะหาหมอจีนฝังเข็ม
ไม่ไม่ค่ะก็เนี่ย
แผนโบราณยาหม้อ
ไม่ค่ะไม่ ก็เนี่ยมันมันมันแบบไม่มีไม่รู้จะทำยังไง
ไม่เอาเลย
แล้วก็ดูในเน็ตด้วย
ครับ
เนี่ยอะไร
อ่าลองศึกษา
ใช่ลองศึกษาว่าคนที่เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะดูในเน็ตของบริษัทเนี้ยค่ะ
อืม
เปิดดู ก็เลยเห็นคนเขาทานกันใช่ไหมคะ ก็เลยตอนแรกทานเนี่ยเช้าสองเย็นสองใช่ไหมคะก่อนอาหารเนี่ย
ครับ สีอะไรฮะสี
สีส้มค่ะ
สีส้มนะฮะอ่า
ค่ะใช่ ตอนแรกทานแรกๆเนี่ยจะเห่อขึ้นมาเต็มเลยตกใจมาก
อืม
แล้วก็ลองดูในเน็ตดูใช่ไหมคะให้เขาให้ลดปริมาณลงเหลือ หนึ่งเช้าหนึ่งเย็นหนึ่งก่อนอาหาร
ช่วงแรกเป็นเป็นหายหาย
ใช่ค่ะ เป็นเป็นหายหาย
ขณะที่ทานก็ยังมีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่
อ่าถ้างั้นต้องถามอาจารย์พิเชษว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้น เอ่อบิมสีส้ม เข้าไปทำอะไรบ้าง
ผมว่า ก่อนอื่นให้อาจารย์อำไพพูดถึง ต้นเหตุ
ของสะเก็ดเงินอ่าได้ครับ
ของสะเก็ดเงินก่อน นะครับแล้วเมื่อเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด บังเอิญอาจารย์อำไพเพิ่งจะอ่านมาสดๆร้อนๆจะได้อธิบาย
อืม อ่าเชิญครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวผมจะตบท้ายทีหลัง
เอ่ออย่างที่น้องเขาพูดก็ถูกนะคะว่ามันไม่มีรักวิธีรักษาให้หาย เพราะว่าโรคสะเก็ดเงินนี่มันเป็นโรคกรรมพันธุ์ ค่ะหรือไม่งั้นก็มันเกิดการกลายพันธุ์ของยีนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคนี้ขึ้น ซึ่งเขาพบว่า ในโรคสะเก็ดเงินเนี่ยนะคะ
ครับ
มันจะมี ตัว T cell เนี่ย T helper cell เนี่ย สองสามตัวที่มันจะวิ่งไปที่ มันจะไปบริเวณใต้ผิวหนังนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็จะไปหลั่งสารหลายชนิดเลยนะฮะ
อืม
มันมีทั้ง ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง และ ที เอช สิบเจ็ด ที่ไปนะฮะ
ครับ
ที เอช หนึ่ง ก็จะไปหลั่ง ที เอ็น เอฟ อัลฟา ที่นั่นนะฮะ ที เอช สอง ก็จะไปหลั่ง interleukin หนึ่ง beta แล้วก็ interleukin หก
อืม
ซึ่งทั้งสามตัวนี้จะก่อให้เกิดการอักเสบของผิวหนัง ส่วน ที เอช สิบเจ็ด ก็จะหลั่งสองตัวก็คือ interleukin สิบเจ็ด กับ interleukin ยี่สิบสอง
ครับ
ซึ่งสองตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้ผิวหนังเนี่ยเกิดการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว เมื่อผิวหนังมันเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วแบ่งตัวรวดเร็วมันก็จะดันกันขึ้นขึ้นขึ้นมา
อืม
ชั้นบนสุดมันไม่ได้รับน้ำได้รับอาหาร
ครับ
มันก็จะตายแห้งเป็นสะเก็ด และอีกตัวหนึ่งที่ไปอีกตัวหนึ่งที่มีผลก็คือเขาพบว่าร่างกายคนคนนั้นน่ะจะมี T regulator ต่ำนั่นก็คือเขาตรวจ
อืม
interleukin สิบ ซึ่ง T-reg เป็นตัว
ครับ
หลั่งมันมีปริมาณต่ำนะฮะอันนี้ก็
อืมฮึอืม ที่มาของ
ที่มาของโรคสะเก็ดเงินฮะ
โรคสะเก็ดเงินอ่ะ
ทีนี้แคปซูลสี่แคปซูล
ครับ
ทำไมบางคนใช้แล้วหายภายในไม่กี่วัน
อืม
บางคนใช้แล้วยิ่งเห่อขึ้นมา
ครับ
บางคนใช้แล้วก็เฉยๆผมว่าประการแรกเดียวขึ้นอยู่กับ
อ่า
ความรุนแรงของอาการ นะฮะของสองอาหาร
ครับ
อาหารที่กินในช่วงจังหวะนั้น
อืม อืม
อารมณ์
อืมฮึ
แล้วก็อากาศนะครับ
อืม
ก่อนอื่นต้องบอกว่า คนที่เป็นสะเก็ดเงินสิ่งที่กินไม่ได้เลยก็คือ ผลิตภัณฑ์จากข้าวสาลี
อ่า
อย่างเช่นขนมปัง มีเหลืองกินไม่ได้เลยนะกินแล้วเห่อ
ครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่ได้เลย
ครับมีเหลืองกินไม่ได้เลย อาอากาศอากาศชื้นๆโอกาสเป็น รุนแรง อารมณ์หงุดหงิดมาเลยเพราะนั้นสามอนะครับเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะที่มันเห่อขึ้นมาไอ้สามอนี่มันมันมาด้วยหรือเปล่าเราไม่รู้นะครับ
อืม
นี่ บางรายที่หายเลยสี่เม็ดแคปซูลสองสามวันก็หายเลยแล้วก็ดีบอกว่าดีมากๆแต่ต่อมาระยะหนึ่งก็พบว่าเอ๊ะทำไมมันกลับมาใหม่
ครับ กลับมาเป็นใหม่
เพราะฉะนั้นไอ้โรคสะเก็ดเงินน่ะขอบอกตรงๆว่าผมปวดหัวกับมันมากๆ <laughs> ทีนี้ตอนหลังเนี่ยก็ปวดหัวกับมันมาสองสามสองสามปีนะครับ
ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยเราก็รู้ว่าโอเคอย่างที่อาจารย์นำไพพูดมันเกิดขึ้นจาก ที เอช หนึ่ง ก็มาก ที เอช สอง ก็มาก ที เอช สิบเจ็ด ก็เยอะนะฮะ
อ่า
มันทีตัวที่ไม่เยอะมีอยู่ตัวเดียวคือ T-Reg
เออฮะ
มันเกิดน้อยเกินไป
ครับ
นะ แคปซูลที่พูดถึงเนี่ยมันลดทั้งที
สีส้ม
เอช หนึ่ง ทีเอช
อืม
สอง และ ที เอช สิบเจ็ด
อืมฮึ
แต่สิ่งที่มันไม่ลด คือคือสิ่งที่มันไม่สร้างคือ T-Reg คือเรายังไม่รู้ว่ามันลดเพราะอะไรถ้าหากใครเป็นกินน้ำมังคุดก่อนแล้วก็แคปซูลสองแคปซูลต่อวัน
อืม ครับ ครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเช้ามาเป็นน้ำมังคุด
ต่อกินร่วมกันได้
ร่วมกันได้เลยนะฮะ
ครับกินร่วมกันได้
อ่าฮะ
นะครับมันก็จะมีการลดลงของ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
แต่ T-Reg มันจะสร้าง นะครับ
เพิ่มขึ้น
ในการลด ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง อย่างเนี้ย มันลดไปแล้วยังมี ที เอช หนึ่ง ซึ่งสูงกว่า ที เอช สอง
ครับ
เพราะอาการความต้านทานของเราก็สิ่งแปลกปลอมมันยังมีอยู่
อืม
มันไม่ใช่ลดลงจนกระทั่งติดดิน
ครับ
นะครับเพราะนั้นเป็นเงื่อนไขที่ควรที่จะต้องใช้อย่างดีนะครับ
อืม อ่าฮะ
ก็ใช้สองแคปซูลต่อวันนะครับแล้วก็น้ำมังคุดหนึ่งซองต่อวัน ครับ
ทาทานอย่างนี้มา
แล้วก็มีแล้วก็สำหรับคนที่เป็นรุนแรงมากๆแล้วมีครีม
อ๋อใช้ครีมอยู่ค่ะใช้ใช้ตลอดค่ะดีมากค่ะ
ครีมสำหรับทาครับ ดีไหม ครับ
เออคุณกุ้งใช้มานานแค่ไหนแล้วครับ
ห้าเดือนแล้วค่ะ
ตอนนี้ห้าเดือนผ่านไป
ค่ะ
มีอาการกลับมาวนกลับมาอีกไหมฮะ
ก็ต้องคุมสามอนี้ให้ได้ค่ะ
ต้องคุมสามอนี้ด้วย
แล้วก็ทานอันนี้ด้วยค่ะ
อ่าฮะยาหมอก็ไม่ต้องใช้
ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้
ไม่ต้องใช้สเตียรอยด์แล้ว
เพราะอันตรายมาก
โอ้ก็คือกลัวเหมือนกัน
ใช้กลัวมาก
นะฮะ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ก็ต้องทานอย่างนี้ไปเรื่อยๆหรือเปล่าฮะอาจารย์ครับ
เอ่อ คงต้องอาจจะลดขนาดลงนะครับแต่จะไปคิดอย่าไปว่ากังวลมากเพราะกินแล้วผิวสวยหน้าใสใช่ไหม
ใช่
อารมณ์ดีต่างหากใช่ไหม
คือในสูตรสีส้มนี้ใช่ไหมฮะทานต่อไปเรื่อยๆได้
ใช่ค่ะ
คือตัวที่น้ำมังคุดเนี่ยมันจะมีประโยชน์มากๆน้ำมังคุดนะครับกินไปเถอะ
อืม อ่ะ
อืม
เอาล่ะครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ